นะครับสภาสังคมสงเคราะห์เชิญชวนร่วมงานวันคนพิการครั้งที่ 55 พระบารมีปกเกล้าเหล่าคนพิการ และก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่ทำจากดอกแก้วกัลยา เมื่อวานนี้ร้อยตำรวจโทดร.มนัสโนนุชนะครับประธานสภาสังคมสงเคราะห์เปิดเผยถึงการจัดงานวันคนพิการครั้งที่ 55 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในหัวข้อพระบารมีปกเกล้าเหล่าคนพิการ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลพิการตัวอย่างที่มีคุณธรรมและก็บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมโดยภายในงานจะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากดอกแก้วกัลยาซึ่งเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของคนพิการทั่วประเทศและก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจเช่นนิทรรศการผลงานนวัตกรรมเพื่อคนพิการกิจกรรมนันทนาการและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องอุปโภคบริโภคในราคาถูกนอกจากนี้ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมวันคนพิการรวมถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
ในวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นี้นะครับ เชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ มาร่วมให้กำลังใจสนับสนุนผลิตภัณฑ์ดีๆจากพี่น้องคนพิการของเรานะครับ งานคนพิการไม่ใช่เฉพาะมาแต่คนพิการนะครับ เชิญชวนพี่น้องปกติประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาจับจ่ายใช้สอยสนับสนุนผลิตภัณฑ์คนพิการให้กำลังใจคนพิการ รวมไปถึงมาดูนวัตกรรมใหม่ๆ ที่คนพิการประดิษฐ์ขึ้นมาใช้ให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุได้ด้วยนะครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาร่วมให้กำลังใจพี่น้องคนพิการครับ ในวันที่ 16 พฤศจิกายนพุทธศักราช
นี่นะครับก็ต้องขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะไปช่วยกันอุดหนุนสินค้าหรือไม่ก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากดอกแก้วกัลยาซึ่งมีหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งพานดอกไม้ผ้าพันคอเสื้อโปโลกระเป๋าและก็ดอกไม้หอมตุ๊กตาก็มีเพื่อหารายได้ให้กับพี่น้องคนพิการนะครับและก็ไปซื้อได้ในวันงานนะครับวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้ที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอนะครับท่านโทรไปได้เลย
จ้า
ครับ
นี่ค่ะก็เป็น ดอกสีฟ้าสวยแบบนี้เลยนะคะ ติดที่เสื้อได้เลยอู้สีสดใสใช่ค่ะพี่แป๊ะ
ดอกแก้วกัลยานะ ครับ
นี่ค่ะก็จะมีเข็มกลัดติดที่เสื้อได้เลยนะจะฝั่งไหนก็ได้นะคะ
ครับ
สีสันสดใสทีเดียวค่ะ